ส่องโมเมนต์สวีทมุ้งมิ้งคู่รักรีเทิร์นสุดแฮปปี้คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่รีเทิร์นรักระหว่างนางเอกสาว พีค ภัทรศยา เครือสุวรรณศิริ กับแฟนหนุ่มนอกวงการ ต๊อด ศิณะ อุ่นทรทรัพย์ หลังจากที่ทั้งคู่กลับมาคบกันอีกครั้ง ก็มีโมเมนต์หวานๆกลับมาเสิร์ฟให้แฟนคลับได้ชมกัน ที่ยิ่งนับวันยิ่งสวีทกันหนักมาก อย่างล่าสุดสาวพีคได้โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรม @พีคภัทรศยา เป็นคลิปสวีทมุงมิงนั่งตักหนุ่มต๊อดพูดคุยกันสนุกสนานและซบไหล่หน้าแนบชิด เป็นโมเมนต์ที่ใครเห็นเป็นต้องแซวแม้กระทั่งเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงก็เข้ามาแซวไม่ขาดสายเลยจ้า